แล้วหม่ำอาหารอร่อยอร่อยแล้ว แต่อุบลนี่ยังไม่สิ้นของดีนะจ๊ะขอบอก
ยังมีอีก
ใช่ แล้วก็เป็นแหล่งผ้าทอพื้นเมืองค่ะ แล้วก็เป็นแหล่งขึ้นชื่อของประเทศด้วยนะคะ ซึ่งไม่เพียงแค่ชาวบ้านเขาสืบสานกันมาเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นการรวมกลุ่มกันนะคะ
ค่ะ
เป็นปึกแผ่นค่ะ แถมภาครัฐเนี่ยก็ยังมาช่วยส่งเสริมนะคะ แล้วก็สนับสนุนอย่างจริงจังด้วย
ใช่แล้วค่ะเราก็เลยจะพานะคะ
ค่ะ
คุณผู้ชมไปที่ศูนย์หัตถกรรมผ้าไหมบ้านปะอาวค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะ ที่บ้านปะอาวนะคะ
นี่เลย
ที่นี่ค่ะก็เกิดการรวมตัวกันของกลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านปะอาวนะคะ ซึ่งสืบทอดภูมิปัญญาจากการทอจากบรรพบุรุษเนี่ยมานานกว่า สองร้อย ปีละ โดยเฉพาะการทอผ้ากาบบัว ซึ่งเขาบอกว่ามีที่อุบลที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะ ซึ่งแต่ไหนแต่ไรมาเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เขาทอใส่ไว้ในครัวเรือนเท่านั้น ก็คือทอใส่กันเองแหละจนกระทั่งในปี
ใช่
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เกษตรอำเภอก็เล็งเห็นว่าควรจะมีการจัดตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชนอย่างจริงจังค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมรายได้ให้กับชาวบ้านที่นั่นนะคะ ก็เลยก่อตั้งเป็นศูนย์หัตถกรรมผ้าไหมบ้านปะอาวค่ะ ก็เลยทำให้ทุกบ้านเนี่ยมีรายได้หลักมากขึ้นกว่าเดิมจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ สมาชิกเนี่ยมีทั้งหมด หกสิบห้า คนแล้วด้วย
ซึ่งเราสองคนนะคะก็ได้ไปสัมผัสกันมาแล้วบอกเลยว่าจัดกันเป็นระเบียบมากเลยนะคะ เป็นขั้นเป็นตอนและที่สำคัญเนี่ย
ค่ะนี่นี่
เราเพิ่งรู้นะว่าเขามีขั้นตอนที่เยอะขนาดนี้อันนี้เลย
ใช่แล้ว
เราได้ไปเอานี้ไว้จิ้มกันมาด้วยนะ
เดี๋ยวไปจิ้มน้องเป็นน้องหนอน่ไหมค่ะ
ใช
ก็เป็นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งวัตถุดิบ
อันนี้จะเป็นประมาณระยะที่ ระยะที่สองแล้วนะคะ
ค่ะนี่ระยะเต็มตัวละ ก่อนที่
มีอยู่ในมือพี่ฝนนี่เขาเรียกว่าสุกแล้ว
สุกแล้ว
หนอนสุกแล้วนะคะ
ใช่ นี่ค่ะก็เป็นวิธีการย้อมผ้าแบบโบราณเลยนะคะ
อันนี้ก็ย้อมนะคะย้อมต่อ
ซึ่งสีเนี่ยก็จะมีทั้งสีธรรมชาติแล้วก็สีที่สังเคราะห์ด้วยนะคะ ถ้าสีธรรมชาติเนี่ยก็จะได้จากพวกแก่นประดู่ลูกสะบกนะคะคำเงาะนะคะ
อืม
ก็จะให้สีที่แตกต่างกัน แต่ว่าได้สีที่สวยแล้วก็ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ
ใช่แล้วนี่อันนี้เป็นดักแด้
นี่นะคะ ใช่ค่ะ และหลังจากนั้นเราก็ได้ความรู้มากมายทีเดียวค่ะ
ใช่
เราได้กรอไหมออกเป็นเส้นๆด้วย
เราไม่พลาดนะคะลองทำดูบ้าง
น้องเตยเป็นยังไงบ้าง
ตอนตอนแรกจะไปไม่รอดค่ะ
มันต้องใช้สมาธิมากเลยนะ
ใช่คือตาเนี่ยจะต้องจดจ่ออยู่กับเส้นด้ายเส้นไหมนะคะอันนี้คือการมัดหมี
ค่ะ ใช่นี่ก็จะเป็นการมัดหมี่รวม่ถึงการสืบไหม
แล้วก็ แล้วก็สืบไหมทำละเอียดมากๆ
ใช่
งานละเอียดจริงๆ
เขาต่อไหมเส้นต่อเส้นเลยนะ เรียกว่าเป็นงานฝีมือที่เรียกว่าต้องยกนิ้วให้เลย
ใช่ค่ะ เราก็ยังได้เห็นวิธีการทอผ้าด้วยมือกันด้วยนะคะ
นะ
เริ่มตั้งแต่จากเส้นไหม
ค่ะ
จนกระทั่งเห็นลวดลายเลยค่ะ ตอนแรกคุณป้าจะให้เราสองคนลองทอดูบ้างแต่เราเกรงว่า
เนี่ยค่ะ คุณป้าเขากำลังทออยู่เลย
รูปที่ป้าขึ้นไว้ อาจจะอาจจะพังได้หนูก็เลยไม่กล้าทำนะคะ
อาจจะเสียหายได้ เดี๋ยวคุณป้าต้องมาตามแก้เรา เราก็เลยต้องขอดูแบบสำเร็จรูปดีกว่านะคะ
ใช่แล้ว
ซึ่งที่นี่เขาก็มีวางจำหน่ายขายด้วยนะคะ
อืมนี่ค่ะสวยงามมาก
อย่างที่เห็นอยู่นี้นะคะ
อันนี้ก็
โอ้โห มีทั้งไหมกาบบัวนะ ไหมลายลูกแก้ว
ค่ะ
ไหมมัดหมี่ และผ้าไหมที่ตัดเป็นชุดให้ใส่กันแบบนี้นะคะ เรียกได้ว่าครบวงจรในที่เดียวค่ะ ใครที่แวะมาอุบลหรือว่าภาคอีสานนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปดูแล้วก็ทักทายกันได้ ไม่ซื้อไม่หาไม่เป็นไร พี่ป้าน้าอาแกไม่ว่าอะไร ก็ถือว่าเป็นกำลังใจสำคัญนะคะ ส่วนคนดูก็ได้ความรู้ไปเต็มๆเลยอย่างสองเราสองคนนี้นะคะ ก็ได้ความรู้เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้ว